สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่อง YouTube Modtanoy Channel ค่ะ มื้อนี้เฮามานาเนาะเฮาสิมาหว่านแหอยู่สาตอนแต่ว่าตอนนี้น่ะเฮาต้อง เอาอันไม้ขึ้นก่อน ก่อนเฮาสิไปเบิ่งเพิ่นหว่านแหกับเอาไม้ขึ้นก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของช่อง YouTube Modtanoy Channel เด้อ ไปบัดนี้เฮาสิไปเอาไม้ขึ้นแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ตามกันไปเลยจ้า
ที่แล้วเนี่ยแม่ขึ้น ผมว่าทำดีมาก่อนไม่ทำมา นอกก่อนให้หนัก เสียมีเสีย โอ้ยเสียผล ว่าฟังว่าผมจะว่าผมจะบ่ขึ้น ฟังเลย
เนี่ย ดี
บ่ถึง ใหม่เนาะ บ่ลงหลาย
โอ้หอยเหรอทำไม
หอยขนาดนี้ ผมบ่ได้เอาคนนี้มาใส่ โอ้โหหัวไหลดีน้ำมันเนาะ มาเรื่องมาใส่เนี่ยเฮ้ย แม่เอาย่อบ่ขึ้นบ่
ง่ายง่ายเกิน
มันก็ตั้งดินตัว เห็นบ่เอาตั้งดินส่วนนึงก็ง่ายขึ้นเลยแหละ
หืม
ย่อบ่ขึ้นเอาตั้งดินขึ้นย่อวางกลางพุ่น ตั้งดินหั่นน่ะ ไม่ก็บ่ได้มันได้ดอกขั้นย่อขึ้นแล้วก็บาง นี่ยังไม่พูดอะไร โอ้ยโอ้ เน่าบ่ตัวนั้น กัดกดขนมาขึ้นไปล่ะ กลางจะเอาดอก ถ้าจะต้องมันสดนะ เอาตามมันหันลบมา
ฮะ นี่ก็
สิกัดตะกอนไล่มันไปถึงตะกอน
ค้อนไม่ดิ
ไว้แล้วสักคน
อืมจะได้ค้อนหน่อยเด้อ
วางมือเอา
ตอนนี้หันพ่อกำลังหว่านแหเด้อจ้า ไล่ป่าไปฟังพุ่นแต่ว่าหักหักก็ได้สามโตพี่น้องเอ้ย ว่าป่าหลายว่าสั้น พอมาวานนี่ลีหันบ่ได้หลายเด้อได้สามโตหนึ่งเฮาถ่าไปเบิ่งตอนอยู่ฟังพุ่นเด้อ เฮาก็ได้แค่ถ่ายวิดีโอแล้วเฮาหว่านแหว่าเป็นนะ ตึกกระดุ้งนี่ยังพอไหวอยู่เดี๋ยวสิลองตึกลองเบิ่งอยู่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูก โอ้ตัวนี้อ้วนๆอ่ะ ตัวนี้อ้วนอ้วน เบิ่งเด้อจ้า บริยอ โอ้ยเป็นไข่ตัวนี้ ตัวนี้ไข่แล้วพี่น้องท้องแดง เอ้า ตัวนี้แห้งใหญ่ โอ้ยอย่าเต้นแห้งหลาย ข้อมีปลาลูกคอกพุ่นอ่ะ
แต่ขอนี่มูลอยู่ ปลาคอจ้อยสุเบา
ลงไปถ่ายปลาลูกคอกกันนะ
ลูกของแม่เลยจ้ะ มูอยู่ตรงนี้
น้ำทางนี่ดิ ดิ
อ่า
ข้ามข้ามกันนี่
เอามาจมน้ำมาเท่านี้ อันนี้เห็นปลาลูกคอกเด้อจ้า
โมนี่
งูหนึ่งพุ่นอะขยายกันไปพุ่นอะ มีฮอดปลาลูกคอกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห
เอายก
โยมาถิ่มมาหลด ทำมัน
ปั๊บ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 มีแต่ปลาตอง
ของควาย
บ่แมน ปลาตองทั้งสองอีหลี
บอกว่าที่บ้านปลาขาวไว้ให้ปู่บ่
ปลาลูกคอกก็ไหลไปทั้งพุ่นเลยพี่น้องพุ่นอะ
แบบไม่ย่อมแล้วนี่
ไหลไปเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พุ่นอะ นี่เด้ สีส้มๆน้อยๆเด้ไหลยุดๆๆไป
อายุ
อืม ปานเพิ่นสิทันสิ
โอ้เกาะคากระดุงเลย ปลายยังหัน
ไปกันไป
ปลาเวียนไฟสีหางสีแดง
นี่เป็นไรปลาขาวโอ้ปลาที่นี่เบิดพุ่นละ
ปลาอยู่นี่ว้าว
โอ้ขาดเลยแฮกู
โอ้ยได้อยู่บ่เนาะเข้ากล้องอยู่บ่เนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
<laughs> ก็ขาดว้าหมด
โอ้ยจะเป็นมาเอายากเด้อ
ปลาคอที่
ปลาคอแรงเร็วขนาดพี่น้อง เหาะกลับไปแล้วก็เหาะกลับมาอยู่นี่แหล้ว เออเขากระดุงอีเมซ้ำเลย
โอ้ยแล้วก็เขากระดูกแล้วสิ
ฮ่านเปิดกับ เปิดอันนั้นก่อน เอาเอามาได้มาได้นี้ <laughs> อ้าว อิว
โอ้ยกูกินกูวันนี้
เอาบางไปถึงหั่นละ
ไปเลยลูก
เดี๋ยวก็คอยกู
ลูกแม่ก็มาจากละพันเว้ย มาเขากระดูกกันน้ำมันเนาะ
อืม
โอ้
กำหัวแน่นๆกำแกนๆโอ้ย
โอ้ ปลาขาวหมดปลาขาว
เอาเอาขีดตัวคอย
โอ้ยมันใส่ตัวมึงใช่ไหม
ได้ละ
โมเมนต์ตัวนี้ไปใช่ไหม
ปลาข้าว
ผู้เพื่อนปลาข้าวเพื่อนไหนละ
โอ้ ดังมาดังมา
ดังมากค่ะ
ด่างอยู่ใส อีแม่เจ้ายางวางก่อนกระดุ้ง
ออกแห่ได้นี่
แม่วางก่อน
กูได้
โอ้มาแม่
เออ
เจ้าหนนะเอาเฮ
มาย่อขึ้นพุ่นโล ย่อขึ้นพุ่นสิย่อขึ้นพุ่น
โอ้ยอย่าฝ่าหอมมาขึ้นไปทั้งเทิงแน่ เอาขึ้นไปทั้งเทิงนะไม่เปลี่ยนหอมได้จับแล้วมะ
เนี่ยตัวมันกินปลาเขาเบิด
ได้จับแล้ว
เขาไง
ว้ายปลาค้าวอ๋ออุ้ยโอ้ยเจ้านักกระดิน
เนี่ย
โอ้ยปลาค้าวใหญ่พี่น้องเมื่อได้แล้ว
เปล่าดิ
บ่ได้ตัวนึงก็ตี
เปล่าดิ
ตาหอมก็ตาแดงคนละกำลังเอาปลาเอาไปเก็บก่อน
หอมก็ยายแดงสนอก
ไปไปไปมาเอาไปเก็บมาไปเก็บ
โอ้มาแม่ เพนั่นเอาไปเก็บบัด
เอาตัวถุงไว้มากเลย ปลาน้อยอยู่มือแล้วถึงถือแห
มีอะไร
คอยบ่เอา เอาบ่ปลาไทยนี่
เอามามาทอดค่ะเนี่ย
ปล่อยบ่
เอามาหมด
โยนขึ้นมาเลยพ่อแกงขนมโคกคุณ
โอ้โหยังหาแนวจับอยู่
เขาจะไปเบิ้งเขาจะตามไปเบิ้งปลาค้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาบ่ได้เนี่ยพุ่นน่ะหังแห
ตามไปเบิ้งปลาค้าวพี่น้อง
ถ้าบ่ได้กินบ่เชื่อกินไว้
มันอ่ะ
มันใจสาคู
พ่อคอยขี้โม้ขี้โม้
โม่เท่าไหร่
อืมปลาค้าวไม่ยังติ่น โอ้ยปลาค้าวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นอยู่ว่าตัวปลาค้าวเด้อนี่ มื้อนี้ก่อนสิจากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Modtanoy Channel ให้ในเด้อจ้า กด Subscribe กดถูกใจและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจังว่าผ่าคลิปต่อไปมื้อนี้เฮาก็จากกันด้วยการหาปลานี่ล่ะจ้า ขอบคุณค่ะ